ซื้อรถสปอร์ตป้ายแดงมาแล้วไม่ขับจะไปถึงเป้าหมายไหมคะ ค่ะมีลูกค้าหลายคนนะคะสอบถามมาค่ะ ว่าทำไมเขาไม่มีโชคลาภการเงินไม่ดีขึ้นเลย ส่วนตัวก็ได้สอบถามลูกค้านะคะ ว่าที่ไม่มีโชคลาภเพราะอะไรนะคะ ปรากฏว่าลูกค้าไม่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลอะไรเลย แล้วก็มีคำถามขึ้นมานะคะว่าทำไมไม่มีโชคลาภและที่แปลกไปกว่านั้นค่ะ มีลูกค้าบางท่านนะคะ ไม่ได้เปิดทางไหลของเงินเลย แล้วปรากฏว่าสอบถามเรามาค่ะว่าหลังจากที่ใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขแล้ว ปรากฏว่าการเงินไม่ดีขึ้นนะคะ ถ้าจะพูดกันถึงกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนะคะ กระเป๋าสตางค์จะทำหน้าที่เป็นตัวช่วยค่ะ ช่วยให้คุณมีสิ่งดีๆในเรื่องของการเงิน การงาน รวมถึงโชคลาภเข้ามาได้มากขึ้นและเร็วขึ้นนะคะ แต่นั่นหมายความว่าคุณต้องเปิดทางไหลของเงินค่ะ ทางไหลของเงินก็คือ ถ้าคุณอยากได้โชคลาภคุณก็ต้องเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัล อันนี้ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะให้มีการเงินที่ดี คุณต้องทำงาน ซึ่งงานก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ แต่ถ้างานนั้นมีเพดานของเงินเดือน อาจจะทำให้การเงินของคุณไม่พลิกเท่าไหร่นะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะพุทธคุณต่างๆในกระเป๋าสตางค์ก็จะทำให้การเงินของคุณคล่องตัวมากขึ้นนะคะ แต่ที่ดีไปกว่านั้นนะคะ ท่านไหนที่เปิดทางไหลของเงิน โดยที่ไม่มีเพดานของเงินนะคะ อาจจะเป็นงานอิสระ อาจจะเป็นงานประจำหรืองานพิเศษที่ทำนะคะ ที่ไม่มีเพดานของการเงินค่ะ เงินสามารถเข้ามาได้ตลอดเวลาตามความสามารถในการทำงานนะคะ นั่นแหละค่ะ เท่ากับคุณเปิดทางไหลของเงิน และประกอบกับคุณใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนะคะทำให้คุณมีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของการเงิน และโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาตลอดเวลานะคะ